กล่อง 300 บาท กล่องหนึ่งมี 20 เล่ม นะครับ หรือว่าแมกนัมเป็นเข็มแบนนั่นแหละแต่เป็นแบน 2ชั้น
เล็กน้ำ
แบน 2 ชั้น
เดินสอง
ใช้เข็มแบนนะครับ ถ้าเราสักไปปุ๊บเราจะรู้เลยว่างานนี้ใช้เข็มลักษณะไหน เราก็จะได้หยิบ นะครับ รหัสมันใช้ M1 เวลาเราซื้ออันนี้คือคร่าวๆเวลา นะครับ แนะนำให้ใช้ ของแบรนด์นี้ก็โอเค
เกิดจากสีน้ำเงินเนาะมันทับถมกันเยอะๆก็กลายเป็นสีดำพอมันจางปุ๊บก็จะ
ใช่
เป็นสีน้ำเงินบ้างเป็นสีม่วง
บอกเลย แค่นั้นพอ
ทำไมอันนี้มันหายไปแล้วเราก็วางอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ลอก ใช่ครับ วิธี ไม่ต้องกดลึกให้กระดาษขาด ค่อยๆลาก ค่อยๆลากเส้น ลองกัน ค่อยๆไป ขณะเวลาลอกก็ให้ขณะที่เราลอก ถ้าเราทาน้ำยาน้อยเกินไปหรือว่าในระยะ
ไม่ติด กลัวจังเลยอ่ะ
เอาตรงกลางก่อนนะ ตรงกลางก่อนแล้วก็ค่อยลูบ โอเคถูกต้อง ไม่ต้องไปขยับมัน ระวังที่สุดคือการขยับ ค่อยๆเอาขึ้น
สองชั้นไหม
นี่คือการลอกที่
เขาเรียก ฟุตเทจ
อ๋อ จะได้มี story ว่าเออเราไปทำอะไรไง
สักลายใน TikTok นะไอ้ที่ใช้ยากันยุง
ขอขยะหน่อยค่ะ
ใช้ยากันยุง
<laughs> นี่น่ารักจังเลยอ่ะ
โอเคครับดีเหมือนกันครับผมได้เอาไปลงได้ด้วยครับเทคนิคอันนี้เอาไปใช้ได้ วางไว้ที่หลังมือเลยเพื่อเราจะได้ ใช้กับชิ้นงานได้สะดวก ก่อนทำการสักทุกครั้งนะครับแต่วัสลีนเล็กน้อยนะครับเน้นย้ำไว้ เพื่อ กันหมึกนะครับเพื่อเป็นการป้องกันหมึกวิ่งไม่เป็นไรอันนี้หนังเทียมอันนี้คร่าวๆนะครับ
มันยังไม่แห้ง
กันหมึกวิ่งหมึกวิ่งในที่นี้คือหมึกส่วนเกินเลอะไปในจุดที่เราไม่ต้องการให้เลอะ นะครับสามารถ2 เหรียญ 5ประกบกันก็ได้เหมือนกัน ประมาณ2มิลนะครับประมาณ2มิลนิดๆอันนี้คือการเดินทั่วไป เน้นย้ำอีกครั้งให้ปลายเข็ม เห็นชิ้นงานได้ง่ายในพื้นที่ที่มีความละเอียดหรือว่ามีความเล็กนะครับจึงควรจำเป็นที่จะปล่อยเข็มให้ยาวกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ ศัพท์ทางช่างเขาเรียกเดินรอยนะแตะให้ปลายเข็ม ถูกหมึกดูดเข้ามานะครับแค่นี้ลองซูมตรงที่ปลายนะครับตรงปลายเข็มออก จะมีหมึกเข้ามาอยู่ในช่องสังเกตเห็นไหม
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือพร้อมการสักแล้ว นะครับ ตรงปลายเข็ม เนื่องจากเวลาเราทำงานจริงเนี่ย หมึกมันอาจจะหยดลงบนชิ้นงานทำให้เราดูไม่รู้เรื่อง นะครับแล้วเวลาสักนะครับเอียง มือเล็กน้อยนะครับไม่ต้องไปกำหนดหรอกว่า45องศา60องศาเอาความรู้สึกนะครับเหมือนเราเขียนปากกาเราอย่าไปทิ่มตรงนะครับข้อเสียของการทิ่มตรงดิ่ง90องศาเหมือนที่เราเข้าใจกันผิดๆนั่นก็คือ มาใช้ได้บางงานนะครับแต่ข้อเสียนะครับการดิ่งเข็มตรงทำให้บาดผิวนะครับจำไว้เลยว่าเข็มมันจะคมมาก แล้วเส้นมันจะได้เส้นที่มันเล็กมากๆนะครับ
การที่ปล่อยเข็มตรงนี้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะ
มันจะบาดผิวครับ มันจะบาดผิวเพราะว่ามันคือการขูดขีดโดยตรงเลยมันดิ่ง90องศาไม่ควรนะครับไม่ควร เราอยากได้เส้นที่อิ่มๆนะครับหรือว่าเส้นใหญ่เส้นใหญ่ขนาดไหน ขึ้นอยู่กับการเอียงนะครับเอียงนิดหนึ่ง
เส้นอิ่มขึ้นอยู่กับ
เส้นอิ่มจุ่มหมึกแล้วนะตอนนี้จุ่มหมึกแล้วพร้อมสักแล้วอันนี้เราทำการเดินเส้นจริง
เข็ม เอียงเข็ม
นี่แบบนี้เลย
เท่ากับเส้นชัก
เดินให้เสมอนะครับ เดินให้เสมอช้าๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องเกร็ง นี่คือการเดินเส้นนะครับเดินให้เสมอเสมอในที่นี้คือ ให้เส้น คงที่คงวานะครับ เส้นแรกมายังไงให้น้ำหนักอยู่ประมาณนั้นถ้ามันสุดมือแล้วยกพอดูตรงนี้
วิธีการต่อเส้นอ่ะ
วิธีการต่อเส้นเราอย่าไปต่อตรงเส้นที่มันขาดนะครับเทคนิค
ถอยหลัง
เหตุ ผลก็คือถ้าเราไปต่อตรงที่ขาดเลยเนี่ย
มันจะเป็นจุด
เส้นมันจะไม่ smooth นะครับวิธีต่อเส้นก็คือต่อจากเส้นเดิม
ถอยหลังมานิดนึง
ถอยหลังนิดนึงถูกต้อง ต่อจากเส้นเดิมแล้วเราก็สักตรงไปได้เลย ครับเอียงเข็มนิดนึง แต่เราอย่าไปจริงจังมากกับหนังเทียมนะครับผมอยากจะให้ ฝึกกับหนังจริง หนังเทียมหนังจริงต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้ผมจะดู อันนี้ เข็ม7ครับ 7 RL นี่นะครับ วางมือให้ตามที่ถนัดนะครับ ไม่ตายตัว สรีระแต่ละคนไม่เท่ากัน ที่สำคัญคือเดินช้าๆแล้วก็เสมอเราไม่ต้องรีบเร่งเกินไปนะครับ แต่ในทำงานจริงเนี่ยเวลาทำการจริงเนี่ยเส้นมันจะมีบางเส้นที่ยังติดไม่เสมอเราก็มาต่อได้ นะครับต่อเส้นเดิมพยายามนะครับพยายามทำเส้นเดิมให้ติด
ตาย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 จะนิ่งได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ ไม่ยากครับ
<laughs> มันไม่เหมือนสักคิ้วอ่ะ
อยู่ที่การฝึกฝนครับ การสักตัว
อืม
นี่ครับมันจะติดเป็นเส้นอย่างนี้เลย
อื มเส้นหนักมาก
นะครับไม่จริงๆมันก็ไม่หนักนะครับเราแค่เอียงเดี๋ยวผม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าพูดถึงว่าคือ
ให้ดูความแตกต่างนะผมเดินตรงนะครับ เดินตรงเส้นมันจะไม่ติดแบบนี้เห็นไหมมันจะบาดผิวเส้นมันจะเล็ก
อืม
เนี่ยแตกต่างกัน เนี่ยต่างกันเลยถ้าจะให้เส้นใหญ่ๆเอียง นะครับเอียงเข็มเส้นมันก็จะชัดเจนขึ้น นะครับ ต่อไปเป็นการเดินรอยนะครับรายละเอียดในงาน นะครับ นี่คือการเดินรอยแล้ว สามารถเล่นละเอียดได้แล้วผมจะเล่นลายข้างในเส้นตรงสองเส้นเนี่ย เอาให้ละเอียดละเอียดเลยเอาไหมเนี่ย มีเส้นนี้อีกเอาละเอียดยิ่งกว่านี้อีก เนี่ยครับมันสามารถเล่นได้ เห็นไหม
แล้วเช็ดด้วยแบบนี้เลยมัน
มันคือการเดินรอย ถ้ากับหนังเทียมผมแนะนำให้ใช้วาสลีน
อืม
เช็ดนะครับแต่เราไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ ผมเน้นให้ฝึกหนังจริงมากกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราเช็ดแบบนี้เราก็มองไม่เห็นเส้น
เนี่ ยคือข้อดีของการเดินรอยเห็นปลายเข็ม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเดินปกติกับเดินรอยนะ การตั้งเข็มถ้าเกิด ผมไม่ได้ปล่อยเข็มยาว ปล่อยเป็นเข็มสั้น
อืม
ผมไม่สามารถทำงานนี้ได้เลยเพราะอะไรฮะเพราะว่า
ใช่ มันไม่เห็นมัน
มันมองไม่เห็นปลายเข็มใช่
ค่ะมันมองไม่เห็น
ถึงเห็นมันก็เห็นไม่เต็มที่นะครับมันแล้วมันก็กะไม่ถูกเนี่ยผมเริ่มกะไม่ถูกแล้ว
เพราะว่าสีมันลงมาเยอะเกินไปใช่ค่ะ
มันกะไม่ถูกแล้ว
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราเดินรอยนะครับ เดินรอยคือปล่อยปลายเข็มยาวไม่ได้หมายความว่าเราจะกด ลงไปให้เข้ากับผิวตามความยาวของเข็มนะครับเข้าใจคำนี้นะ ผมไม่ได้หมายความว่าให้ลงไปทั้งหมดนะครับการเดินรอยแค่ให้ปลายเข็มยาวออกมาเพื่อให้เราเห็นชิ้นงานนะครับกับปลายเข็มเท่านั้นแต่ความลึกนะครับความลึกขอให้รักษาตามระดับที่ให้ไว้
ลงไปทั้งหมดก็ อืมอืม
นะครับคือตามระยะที่ให้ไว้ตั้งแต่แรกให้ความลึกเท่านั้นให้เสมอ แต่ห้ามกดลงไปลึกอย่างนี้นะลึกสุดอย่างนี้ไม่เอาอย่างเงี้ยลูกค้าร้องแน่ นะครับ ถึงกระดูกแน่นอนถ้าเดินรอยแล้วไปกดอย่างเงี้ยเนี่ยกดอย่างเงี้ยไม่ได้ เจ็บนะครับเป็นใครก็เจ็บแล้วเขาก็จะไม่มาสักกับคุณอีกเลย <laughs> เดินรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูความละเอียด เราจะทำละเอียดแค่ไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสายตาเราอันนี้คือการเดินรอยเพราะเราเห็นชิ้นงานแล้ว
อันนี้มันเหลือต้องไปตัดแว่น
เนี่ยเห็นไหมจะละเอียดแค่ไหน อันนี้หนังเทียมอาจจะไม่ค่อยติดนะครับแต่ถ้าเป็นหนังจริงติดดีแล้วนะ
อืม
เป็นหนังจริงจะชัดกว่านี้
ไม่พะ
ให้ไว้ตั้งแต่แรกแบบพื้นฐานนะครับการเดินจมก็ประมาณนี้ การเดินจมหมายถึงเราจะทำเส้นจริง โดยการกดจมลงไปได้เลย ชื่อมันก็จมสมชื่ออยู่แล้วนะครับ
นะคะ
กดจมลงไปเลยไม่ว่าเราจะกดลึกสักแค่ไหนก็ตาม มันก็อยู่แค่นั้นแหละ
การเดินเส้นจมนี้มันทำให้
ก็คือกดได้เลยกด
เกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะทำให้
มันเดินง่ายครับมันเดินง่ายเพราะ เราสามารถกดปลายเข็มน่ะ กดจมไปได้เลย กดกับผิวไปได้เลย เพราะว่าไม่ว่าเราจะกดลึกแค่ไหนก็ตาม มันก็มาได้แค่นี้
กดจมนี่คือเฉพาะเส้นตรงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่เสมอไปครับ เฉพาะเส้นที่เราคิดว่าเราสักได้
อ๋อ
เขาใช้ในงานใหญ่
แต่ถ้า
ๆ นะครับ
แต่ถ้าเส้น
แต่ถ้าเป็นรายละเอียดละเอียดเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้เส้นจมได้
อืม
นะครับ ไม่สามารถจะใช้เส้นเดินจมได้
เอา พื้นที่ใหญ่
เนี่ย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ถ้าเป็นเส้นอะไรทำได้แต่ผมมองไม่เห็นชิ้นงานเลย
อืมต้องเป็นพื้นที่ใหญ่เท่านั้นเส้นใหญ่ค่ะ
เนี่ยมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นครับ มีทางเดียวที่จะมองเห็นคือปรับเดินรอยเท่านั้น นะครับ แต่เน้นย้ำเลยว่าไม่ได้หมายความว่าให้กดลงไปให้สุดตามที่เดินรอยไปแล้วเป็นอย่างดีนะครับ แน่ใจแล้วว่าเราสักได้ชัวร์ เราจะไม่หลุดออกจากขอบเส้นนะครับ ถึงจะเดินจมได้ จะเส้นตรงเส้นโค้งเส้นอะไรได้ทั้งนั้น แต่แนะนำว่าเป็นงานใหญ่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปจำนะครับ ไฟเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ค่าอาจารย์นี้เขาใช้ไฟนี้ทำไมอาจารย์ใช้ไฟนี้คือแต่ละเครื่องไม่เท่ากันนะครับ วัตต์ก็ไม่เท่ากัน ครับเริ่มจากตรงโค้งนี้ก็ได้
กันนะคะ
มาตรงโค้งนี้เลย
มองเห็นเป็นเงา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นเงา
ตรงนี้เอียงนิดนึงครับ
สายตานี่แหละ
เนี่ยรู้เลยติดสักคิ้วใช่ไหมสักคิ้วปุ๊บใช้นิ้วก้อยถามลืมตรงนั้นไปให้หมด เดี๋ยวเช็ดนี้ก่อน
ไม่ถนัดเลย
โอเค มือนิ่ง มือนิ่งนิดนึงกด
เดี๋ยวขอฝึก
โอเคครับดีขึ้น ดีขึ้น
ให้มันสวิง ไม่ต้องสวิงหนาว
ช้าถอยมา
ค่ะ
อ้าวสวย เข้มเข้มแล้วไปจางนะเข้มก่อนเสมอ ที่ใช้อยู่คือเข็ม RM นะครับ23 RM ผมทำเข้มแล้ว จะเข้มประมาณนี้ ถ้าเป็นหนังจริงมันจะเข้มกว่านี้อีก
โอ้โหกล้องพี่สัน แจ่มมากเลยอะโทรศัพท์รุ่นอะไรวะเนี่ย
Vivo
แจ่มมาก
ต่อไปฝาที่ 3เป็นน้ำยามิกล้วน สิ่งที่ผมจะทำก็คือจุ่มฝาที่2
อืมต้องมีสาม
ซึ่งมันจางลงแล้ว
ค่ะต้องมีสามหลุม
ใช่ หรือบางคนจะให้เนียนกว่านี้4หลุม5หลุมก็ได้ เข้าใจไหมฮะ
อืมเข้าใจค่ะ
4หลุม5หลุมก็ได้ มันอยู่ที่การเราผสมสี
ค่ะ อ่าอยู่ที่เราผสมน้ำยามิกด้วย
ถ้าเรากลัวมันเงามันจะไม่เนียนเราก็ผสมต่อ
ค่ะ
กลัวไม่เนียนก็เอาเป็นสัก5หลุมก็ได้
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็เนียนแล้ว แล้วที่ถามว่ากันนั่นแหละ อ่ะดูความเห็นไหมเข้มแล้วมาอ่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสีที่ผสม
ยังเปิ้ล
งงไหม
ต้องมองแล้วเข้มอ่อนตรงไหน จำเช็ด
เดี๋ยวจะเช็ค ใช้ให้ดีนะผสมสีกันก่อน
แล้วความถี่ต้องเท่าไหร่คะเดินเข็มอ่ะ
ความถี่หมายถึงจังหวะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยจังหวะประมาณเนี้ยไม่เร็วไม่ช้าไปขึ้นอยู่กับรอบเครื่อง
ไม่ได้ก้าวยาวเกินไปใช่ไหม
ใช่ฮะประมาณนี้ มีอะไรมาก
ถอดเสื้อดีกว่าเดี๋ยวเช็ดด้วยสีเออ
อ่ะถอดเสื้อ ประมาณนี้นะ ค่อยๆกดไป ช้าๆ
นิ่งๆนะคะ
เห็นไหมเอ็นจะตรง ลึกๆก่อน
เราต้องตึงผิวด้านนี้เราจะตึงด้านนี้
ด้านไหนก็ได้ครับเอาตามถนัด เลย ไม่ต้องไปกดลึกมันก็ติดแล้ว ช้าๆช้ากว่านี้หน่อย ลงกว่านี้
ไม่สายตาอายุ 40 อัพแล้วนะ
โอเค มาดีดีดีช้าๆไม่ต้องรีบ เริ่ม โอเค ช้ากว่านี้หน่อย ค่อยๆแตะ โอเคเริ่มติดอ่ะเดี๋ยวลองคนต่อไป
อ่ะมาเดี๋ยวอีกรอบก่อนแล้วก่อน สีหมดค่ะ มันก็ยังติดแบบต้องใช้นิ้วเนาะ
ไม่เป็นไรเอาตามถนัดเอาตามถนัด
ติดแบบสักคิ้ว
ไม่ต้อง
เขายังไม่เห็นเลยอาจารย์ให้เขาจะเห็นก่อน ไอ้นี่นะ แท็กทูนะสักปากกับสักอะไร มันต้อง มีอาร์ตในตัวด้วยนะที่จะเล่นสีได้อะไม่ฉะนั้น ไม่มีอาร์ตในตัวนี่คือต้องลอกเลียนแบบอย่างเดียวอะ มากเลย สีทอง
แต่ชอบเป็นตรงตาเนาะ
อันนี้ทำไมเป็น นั่นเดียว อืม